สวัสดีครับ อยู่กับ ช่อง ดูเกมเมอร์นะครับ หรือว่าชื่ออะไรสักอย่างผมจำไม่ได้ละ แล้ววันนี้ผมจะมาเล่นเกม NO-SCOPE อะไรสักอย่างนี่แหละครับจำไม่ได้ ก็คือผมจะเล่าให้ฟังแบบนี้ ให้ง่ายๆคือเราไม่สามารถใช้ scope ได้ก็คือ scope แปลว่าอะไรเหรอครับ แปลว่าเราไม่สามารถซูมได้ แล้วทำไงเหรอ อ๋อ ง่ายๆครับ แค่เรายิง ผมรู้สึกว่าตัว แน่นอน มันไม่มี scope เดี๋ยวผมทำให้ดู วัด รู้สึกว่าตัวผมบัก โอเค ผมจะเล่นคร่าวๆให้ดูนะครับ ก็คือเราจะไม่สามารถกดคลิกขวาได้ ก็คือ เราทำไงก็ได้ให้เราชนะ อยู่ง่าย ไม่ผ่านเราก็ตาย เกมนี้จะพอดูไม่ สม ขอบอกว่าเกมนี้น่าจะติดขัดหน่อย แน่นอน มันในนี่ไม่ได้ มันไม่สามารถใช้ scope ได้แน่นอน มันการใช้ scope มันก็เป็นการลำบาก มันก็ไม่ได้ลำบากครับ มันเป็นการที่ง่ายมาก ทำไงก็ได้แค่เรามีฝีมือก็พอ เช่น นี่แหละครับ ดูนี่ ปาสไลด์ก็กด control นะครับ แต่ต้องกด shift ค้างก่อน ถึงจะ control ได้แต่ต้องกด F นี่ คาดิคิว อุ้ย เกมค้าง นี่เกมผมค้างหรือเปล่า วัด ซาวาลิโด วัดสวาหรือโด นี่เลยนี่เลย ข้างๆก็จะประมาณนี้แหละ ไม่แฟร์ตรงนี้ <laughs> ที่มันยิงได้ไงอ่ะ วิ เจ้านกตัวนี้ โดนมีดโดนมีด มีดด้วย เอ้ยยิงเลยยิงเลยยิงเลย โอ้โหมีฉลามกำลังมา ฉลามเพื่อนฉลามเพื่อน เอาจริงนะโดนลุมขนาดนี้ค่ะเขาจะไม่ไหว อันนี้มีที่ซื้อเกมพาร์ครับแต่ว่า โรบักแป๊บไม่ได้ เพื่อนระวังฉลาม อีสไคมันอยู่ตรงนี้เพื่อนมันอยู่ตรงนี้ มึงแค่บอกตรงนี้เนี่ย ใช่ไหมนี่โอ้ เสียบ แซ่บแน่เพื่อนเพื่อนหนีเร็วหนีเร็ว นั่น ค้างอีก เอ้ยเน็ตกากวะเนี่ย โชคดี โอ้ เอาจริงนะหางเต็นแบบนี้จะไม่รอดแต่เคยเห็นคนออกมาได้เฉย ซาวาหรือโด ซาวาหรือโดซาวาหรือโด สวยแตกไปคิวหนึ่ง ได้คิวหนึ่งครับได้คิวหนึ่งได้คิวหนึ่ง Q and A Q and A สวยแตกไปอีกคิวครับแตกไปอีกคิว โทนโทนวี แตกไปอีกหนึ่ง ก็ใช้แค่มีดใช้แค่มีดใช้แค่มีด คงไม่ชนะเสมอไป ใช้แค่มีดก็ไม่ชนะเสมอไป ซาวาหรือโด สไลด์ฟันไปสองทีตายครับ แค้นต้องแค่แค้นสวยแตกไปอีกหนึ่ง แตกไปอีกหนึ่งแตกไปอีกหนึ่งแตกไปอีกหนึ่ง โอ้โหโดนหลอย อยู่นี่เพลงจริงเลย บวช จริงนะ ทำอะไรเนี่ย ยังไม่ลงไปยิงจริง โอ้โหจะเลือด ดูสิครับดู โอ้โหโอ้โห ดู โอ้ไม่นะ เดี๋ยวผมจะไปให้ฟังไว้นะโอ้ยแกไม่ยอม โอ้ยแกไม่ยอมยิงกันตายเลย จะยิงไม่ตาย นี่ว่าเป็นการผ่าอีกพัง ก็จะไม่แฟร์ที่โคตรจะไม่แฟร์ ไม่แฟร์สุดๆ แทบจะไม่แฟร์เลยทุกคน ข้างหลังมองไม่เห็นนะเอาจริง มันแอบบิดไปไหน โอ้โหถ้าจะขนาดนี้นะ ไปเล่นซ่อนแอบไปไม่ต้องยิง คุณฮะ วัด อะไรคุณ อะไรเนี่ย ดู มันจะสไลด์จบไหมนะ ขี้โกง ขี้โกง ดูดวาย นี่แตกไปหนึ่งครับแตกไปหนึ่งโดยมีดแตกไปหนึ่งโดยมีด Jesus Christ Jeez.
เอาเราสงสัยต้องรีบจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าใครอยากเล่นเกมนี้ก็สามารถ พิมพ์ได้เลยครับ NO-SCOPE Simulator อะไรสักอย่างหรือเปล่าไม่รู้ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากเล่นก็ มาเล่นนะครับผมไม่ว่า เพราะฉะนั้นไปแล้วบาย